ผู้ผิวน่ะอยู่เทิง ผู้เคาะน่ะอยู่ลุ่ม ตัวใหญ่อย่างนี้
แก อ้าว
นี่พี่น้องป้าคอแดงๆนะ ว้า
ดึงได้แบบนี้เออ
พี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้
อย่าบ่ได้ ไอ้ไส้ พี่น้อง
หายใช่คน
อย่ามันไป นี่พี่น้อง
ดึงได้เอออันนี้ ทำให้ใช่ไอ้ใช่ค่ะไอ้ใช่ แสดงว่าตัวเห็นกันเห็นคนละโต๊ะกันเห็นอยู่ลุมนี่เลยถึงเทิง อ่าอันนี้
ได้แล้ว ไอ้ไส้ทำแบบไปได้ไอ้ไส้
เนี่ยเหยียบไปอยู่หางมัน
เหยียบ เหยียบเหยียบ
รถถือหางมัน
เกือบไม่ได้พี่น้อง โอ้ แต่งอย่างนี้ บางปีไหนจะกองด้วยใจ
กระดาพวกบ่ทันตายเป็นพวกตัวใหม่อันนี้นะ
เออ
นอนท่าอยู่ห้องอยู่เฮือนนั่นแหละ
สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์สกูทุกคนเนาะพี่น้องทักทายแบบนี้เลยมื้อนี้เฮาไปออกลากับทีมงานเฮา หาละกระป๋อมก็ เอฟ ซี บอกว่ายามนี้ต้องละกระป๋อมค่ะมื้อนี้สิพา เอฟ ซี ทุกคนไปละกระป๋อมกับทีมงานแล้วขี่รถจักรไปเพราะว่าเอาเหรอทั่วบ้านเนาะมันไกล ก็เลยคอยขี่รถจักรไป สองคนนะทีมงานค่ะ สองสามคน คนที่สามคือพละนะพี่น้อง ขี่รถ จะเลื่อนให้นี่ฮะกระป๋องขี่รถจักร
นี่มันอยู่นี่
ใช่
ตัวซองซองเลยซองไป นี่อยู่
หาของกระป๋องขี่รถจักรล่าสุด ใช่
เบียดแล้ว โอ้ยยังสิเราไปบอกบ่
เป็นไงบ้าง
มันสิได้อยู่อ่ะ
ลงลุ่มกำแพงซองบ่เห็นครับ
เอ้าสองสอง มาอย่าหมอกมาเลยอ่ะบอส อย่าหมอกแล้วสิ
เห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นค่ะ ไปไหนวะเฮ้ยมันอยู่เฉยๆจริง
เอ๊ะมันเชิงเชิงอันนี้
มันคือเห็น
เขาเนี้ย
ฮะ
บ่เห็นดอก สวนไปอันนี้
สวนอย่าหมอกเด้
เออ
เราอยู่นั่นนี่แล้วนอนนั่นนี่
หันนอนนี้ตัวเห็นนี่มันนอนเลย
โย
<laughs> ว่าท่านจอย ไป บอลไหม
เถียงกันว่ะ ขี่รถ กันทั่วมามันแลลง
ไปจอดอยู่สวนอันนั้นเด้สวนลุงเหลงเดี๋ยวรถนะ ทำมาอย่างยาง ออกไปทางสวนสะดี ไปเรื่อยๆเนี่ย
เห็นแต่กระบะนะขอบล่ออยู่ขอบกาบานนี้
แค่นี้นะ
โมเมนต์โมเมนต์บานเขาแล้วบานจากบานนะที่เขาลงเฟซเฟซเขาว่า ที่ตัวใหญ่ขอบกาขอบขอบพวก ว่าเขาต้องหัวเป็นโอ้ โหอย่างรักคุณมีเงาแล้ว
ให้ก็จะมาออกมาเลยเนาะสวน ล่าสุดจอดอีกแล้วพี่น้องของแม่กันของไม่ได้ไปได้
นี
เน่เดใช่
เห็นหรอ
นี่พี่น้อง
นี่ร้านของหวานอ่ะ
ได้ละหัวเลย ต้นใหญ่โพดวะ
ใหญ่โหดจะบ่เห็น
อ้าว เดี๋ยวมันใหญ่เถอะ ไปต่อ ถือว่าว่าสบายก็สียันของพี่น้อง เลาะไปตามแคมหัว ตัวใหญ่แห้งนี่น่ะไม่ใช่อ่ะ
โอ้เดี๋ยวร้ายเจอนะ
อ่ะ ส่วนของมาตามบ้านมาซื้อสแลกได้หลายเติมมันน้องพี่น้อง ฟักเกาะได้น่ะ ล่าสุดจอดอีกแล้วนี่นี่บ๊อบ นี่ผานี่เห็นอยู่บ่ ไป ไปแล้วไปข้างนั้นบ่ไอ้ใช่ เห็นอยู่
นะ
เห็นอยู่มันไปเลยนะ
บ่เห็นฉันนะ
โอ้ก็หมักตัวแห่ได้พี่น้องเนี่ย ก็หมักทั่วแห่ นี่เห็นหมากมัน มันบดกซื่อๆพี่น้อง งานจอบ ส่วนส่วนปีนนั่นแหละปีนบ่ได้ เห็นอยู่ ตัวบักใหญ่เนอะ
ไอ้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
กลับคืนแล้วสิ โตหันของเลย
โอ้ยหัวมัน
อ้าว
รัดเอาเลยนะลงมารัดหรือคุบเอาเลย
เอาแม่คุบหนูนะจะเจาะคือมือยาวๆนะ อ้าวอ้าวเจ็บวะเนี่ย
นี่ได้มั้โอ้ตัวน้อยได้บอก บ่แม่นบ่แม่นตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ๆได้ขางนั่นน่ะ
ตัวใหญ่บ่เห็นบ่เอาอย่างตัวน้อย
หน่อยแห้งบ่
อ่ะ
ขานยำกระดูกมัน
ฮะ
อันแรกขางนั่นตัวใหญ่ได้จ้ะ
แล้วมันลงมาหานี่ตัวใหญ่
พี่โก้ มันร้อน มันจะร้อนล่ะ ยังขี้โก้ว่ากระป๋อมมันนี่ ข้างสวนสะดีมเด้อพี่น้องนี่ คนละภาคเลย ยังติดใจนั่นกระป๋อมตัวเก่าอยู่ เบิ่งก่อนสิซ่องเบิ่งหายข้างนี้ค่ะมันมาข้างพี่อยู่ นี่นี่ตอนนี้น้อยนี่มันไปละข้างนั้น ป้านี่พี่น้องที่บนของมาตามบ้านมาสู่สแลเนาะได้ล้านแล้วพอ พอเกาะได้นี่นะ ไอ้สุบันจะมาสแลไปของต่ออีกเนาะ เห็นอยู่ ได้อยู่ไอ้ไส้ แหละจอยเห็นแต่ตัวจอยๆหน่อยๆแถวนั้นน่ะ
โอ้
จ้ะ
บ่ไปของ
เอา หนึ่งสองสาม
ตึงแห้งเลย
เพียงมาตอนใหญ่นะพี่น้อง
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ ตัวน้อยก็เอา
ใหญ่หน่อยมันหลอด
น้อยๆเอาเบิด
ขอจะเป็นกระป๋อง เด้ตัวหน่อยตัวใหญ่ฮะก็มีอยู่นี่ พ่อเกาะอะไร หล่อไปต่อเรื่อยๆเนาะพี่น้องตอนนี้เขามาเขตบ้านย่างแล้วเนาะนี่ เพราะว่าเขาไปไกลเขาก็เลยขี่รถไปเนาะพี่น้องขี่ขี่เลาะไปเรื่อยๆ เขตบ้านย่างจ้าเขตบ้านย่าง พากันเหลือตาแต่กระป๋อมแม่เบิ่งทางเลยเด้อ โรงเรียนประถมเลยพี่น้องโรงเรียนประถมบ้านย่างสู้
นี่นี่นี่
ใช่
อันนี้อันนี้นี่ เห็นบ่
ยัง
พูนไปกูกูคูณพูน
เออ
อ้าว
งั้นเดี๋ยวก็สิเห็นงั้นเดี๋ยวก็สิเป็นไปตัวหากันนะ
บ่หายดอก แหมเขาข้อมันแล้วก็ดึงมา
ยัง
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อคนขี้เล่นเลยนี่นี่นี่
อ่ะ ใช่
ผู้บนอยู่เทิงบ่
บอกอยู่ว่าเคาะหมด
โอ้อยู่เทิง
ถึงอยู่อ่ะ ล่าสุดสแลของมาเป็น อีบนมาของเอง มันไป ปลา ดอกจำปาพี่น้องบ้านละ เห็นอยู่ไอ้ซ่า งานพี่
อะไร
ใช่
แย่ไปคือ
มันเบียนเลยเด้อยู่ข้างพวก
มามาเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยว
ใช่ให้มึงบ๊อบบ่
งานจะป้านะเดือหลังไว้อยู่
<laughs>
เป็นไงแล้วเป็นไพ่เนาะ
มาเฮ็ดบ่วงของให้ก็ไปกวางเลยบ่มหันน่ะ
อ๋อทำไง
<laughs> เฮ้ย ให้ไปให้มือเสียนซ้ำร่องของอ่ะได้อยู่เทิงไหนซ้ายข้างบ๊อบ เจ๊คือหมายของบ๊อบขึ้นกกไม้ต้นน่ะขอได้บ่ได้บ่ ลุ้นลุ้น
เอาเลยบ๊อบ
เอาลงอีก
ลองอีกอ้า
อ้าวรุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่มาแต่มันท่านเขากันบอกเขาเห็นบอกที่ด่ามาหาส่วน
ลุ้น
<laughs>
ฉันบอกเขาอีกมันหาเขาคิวมัน
รู้ตัวมันเข่าอะไรเลย
หาเขาคิวมัน
เข่าคิ้วว่าหนองเกีย
เออ
ลองดูบ๊อบก็ไหมฮะ
เป็นอีกแล้วตัวนึง
ได้ล่ะ ไปละของในนี่ก่อน <laughs> อุ้ย
ผมว่าผมไม่ของอีกตัวนึง
อ้าว
ได้โย
เกือบเป็นตก
<laughs> ง่ายละนี่พี่น้อง ปลา
ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่ได้ตัวเนี้ยนะ นี่เห็นว่า <laughs> ไอ้สแลก็ <laughs> เนี่ยลำบากเลย <laughs> ของมาเที่ยวก็ <laughs> ว่าอยู่ของมาเป็นของมาเป็นวอยซ้อนของโลดของโลดอยู่เพิ่นวะ ปลาพี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่ ใช่เห็นอยู่ ว่ายังพาสิเขาไปทางไหน ใช่ของทำไม มันจนเขาอะนาย เอ้า เฮ็ดไหมสั้นสั้น
อืม
<laughs> พี่น้อง มาแล้วไป ไปต่อ
พวกนี้นั่นกินอยู่นั่นไป ก็มีอยู่จะเคยโกกทางคนเนาะ ไปลองเนาะ
ตามก็มา
โอ้ไปยังวะ
<laughs> หมดละโต
อะไรสร้างอยู่นี่เนาะโอ้บ่ได้พูดจริง
ไปมา
ๆตั้งหาต่อไป
แป้งหนาต่อจ้ะ
ขี่รถแบบเนี้ยบ่เล่นอยู่ไปได้แหละ
ไปต่อจ้ะไปต่อ ภาระ โมเมนต์โมเมนต์ว่าแบ่งเบาภาระมันเป็นภาระก็จะเอาไปเอา ล่าสุดมาหอนหันตูบันซอกพี่น้องเอ้าเฮ็ด
มาสั่นแท้
อืมสันคือกันทำอีทแหงเลยเพิ่น
สั้นก็ได้สั้นก็ได้สั้นเอา
<laughs> นี่ หันตูบเข้มทางบันซอกได้จ้ามาหอดพี่แล้ว จะเลิกเนี่ยหาของกระป๋องมาขี่รถ
เล่นแรงแล้วอยู่เลย
<laughs> พอเกาะไอ้ได้นะ ว่ามันครบเสือกเลยนะ
ไปหาเขา โอ้เสือได้สา
ใส่กับปุ๊กเอา
นี่ตัวหนึ่งแรงเขา
ใส่ยังตัวใดเอีย
เนี่ยตัว
พูดพูดรักตัวนั้นพูดเห็นบ่ให้เรานะ
ใส่ใส่
ไอ้คิ้วอะไร
เอามา ผิวดู เอาเอาเอาตามกันนี่มาสั่นแหละ
โยกยังมาสั่น
สั้นเอาก็พอ
ปนันตีอาการกันทับอีกกันยังว่ากันสั่น
ตัวใหญ่เว้ย
ปากันแล้วกันแล้วเต็มกระปุกนี่กับเมื่อ
โอ้ย
ลูกจะเอาเรือบ่
ลุกหน่อยเดียวแล้วเหรอ
ไปแล้วเฮ้ยตัวนั้น
ยามันหน่อยๆ
ทำไม นี่ดีแล้ว
ไปแล้วลง
ไปต่อเด้อจ้าลงเส้นทางแดงเนาะของบันซอกแคมป์ทุ่งนาก็จับพี่น้อง ก็กบขาวลายฮะ
ใช่เนี่ยผักใช่ได้ นะเนี่ยผัก
จะได้ฟังนี่อันบอก ปลาเผาได้นะ เอามาอยู่ในปลาเผาได้กบขาวไอ้ลายตรงนั้น
โอ้มีจากมาเก่งได้ซื้อสัก สามโตคือยังไง
โอ้ยผมจะรุดแล้วมาหอดนี่แต่สามตัว
ไปน้ำกันเรื่อยๆจ้า
แล้วเพราะมาหอนกับเขาได้นะเฮ้ย ไอ้เก่งมาทำสองไอ้หกโตเจ็ดโตแล้วรวมหมด ไม่รู้ ไอ้งานว่าไอ้เกี่ยวกับตาม สองโต ไม่ใหญ่
มาทางนี้ก็ปอบบ่หลายพี่น้อง
เออ
บ่เห็นเลยเนาะลงมาทางสิ เห็นแล้วพี่น้องว่าสิซูมให้เบิ่ง
ตัวนี้เนาะ
ตัวน้อยๆ อ้าว เฮ็ด
ว่ากันเนาะ
เฮ็ด คือสั่นแท้เนาะ นึด <laughs> เรียบร้อย ลงมาพี่ไว้ นั่นล่ะนี่นี่พี่มันมาพี่แล้วนะ เอาผิวผิว หนึ่งสอง
โอ้บอกเขาข้อโอ้บอกเขาข้อแม่นลี โอ
มันเขาแห้ง
้
ตัวบักใหญ่ๆหนึ่ง
คนละโต มาได้ตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งว่า พ่อทำไมก็บาท เนี่ยตัวหน่อย อ่ะ
ตัว
นะจ๊ะ
ตัวใหญ่ๆนะข้อจนแดงเนาะไอ้ใส่
โอ้กูดึงเลยมีกันไหนเนาะ
แล้วลีลาอยู่
มันเขาบ่แห้งมันสิดึงก็บ่ดึงนะมันไปค่ะ เอาใส่ โอ้ ไอ้ไส้เออตัวทอจะเห็นในสวนนี่มันก็เก็บเรียบ
อ้าวมาได้จ้ะ ที่ได้ตัวใหญ่เลย
แนวลีลาอยู่
ให้ให้มันมีตัวไหนแกะมือเด้
บ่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 
สิดึงก็บ่ดึง
เออ
อ้าวอะไรตัวไหนแกะมือมันคือเบรกเกี่ยว
บ่เตียว
เสียตัวนี้อะไรตัวใหญ่
ป่าเรียนมาเป็นเตี่ยวมันมา ได้แล้ว
นี่
พูดพูดพูด อ้าวสิไปแล้ว
มันบ่ฮู้ ยันบ่ได้
ไหลดอกก่อนเอา
ผิวกันแน่
ทำได้แล้ว
ผิวแน่ ใส่
เอาแล้วโอ้โหนะ เอาไม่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 
บ่ได้
มาไหม
ใช่
นี่เนาะ
เห็นอยู่
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ของบ่เป็น
นี่ไหม
อุ้ยนี่ได้สิปอกเป็น
เออของข้างหน้า
ใช่น่ะ ขนาดบ่ได้เกี่ยยังบ่เป็นแหละ
ดึงเลยแบบนี้เออ
พี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้
อย่าบ่ได้เอาบดเอาแม่ใช่ ว่าว่าใครหูดับเบิ้ลเนี่ยมัน อันสิไป แชมค่ะ ไอ้ละของของเราเห็นก่อน
ยัดไปแล้วว่ายัด
ใช่ใจเย็นใจ เจ้าคือเห็น
ไปได้อยู่แห้งแห้งไปแห้ง พร้อม
ป้าคอแดงๆนะไอ้ไส้ ผิว กูผิวน่ะอยู่เทิง กูคอน่ะอยู่ลุ่ม อ้ายตัวใหญ่แห่งนี้
ตัวนึงตัวนึง
แต่
ขึ้นไปก็
อ้าว
นี่พี่น้องป้าคอแดงๆนะ ว้าว เดี๋ยวกกตา คมมาก ไป
นี่
เออเห็นแล้ว
เห็นอยู่ละ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ได้ลง
เห็นแล้ว
มันดำ
ว่าคือบ่เห็น
บ่ เอ๊ะเดี๋ยววางหามันน้อยบ่น้อย
ไอ้แรงของเป็นง่ายเยอะสุดเลย
ใช่เอามามาให้คอยให้คอยคล้องไอ้ใช่ให้คอยคล้องเจ้าตัวนี้นะ
ลุมไม่ใช่จะลุมกันออกแล้วก็ตัวเอาทุกท่าน ไอ้ใช่ค่ะไอ้ใช่ เอาอีกอีกพออีกมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งขามือนี่
ได้ไม่ใช่
นี่อยู่เบื้องนี่ เดี๋ยวพาไอ้หมอ
โคโลโต้บ่
เออคนละโต้เห็นหมดเลยเห็นหมอ เดี๋ยวพาไปไปใส่ของเอานะ
แล้ว
นี่นี่มันขึ้นแล้วโอ้มันตื่นดีแล้วขึ้นแล้ว ใช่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 
เอา อีกตัว
แสดงว่าตัวเห็นกันเห็นคนละโต้กันเห็นอยู่ลุมนี่เลยเทิง
ตัวดำๆไม่ใช่หรอ
เออตัวใช่ตัวดำตัวเห็นคือไปเลยนะว่า มันมันคนละโต้กันเนาะ แต่ตัวตัวอยู่เทิงแรกกันมาเห็น
โคโลโต้เลย
ตัวดำๆแน่ไม่อยากเห็นนะ มันคืออันนี้ไหมเออ
อ่า
เราเห็นตัวอยู่เทิงใช่
บ่
พี่น้อง
เห็นตัวอยู่ลุมเห็นอยู่ตรงเทิง
เบิ้ลแล้วบัดนี้
อ๋อ
โอ้กับเธอคนละนั่นรถรถนั่นตัว
เอาจ้ะ
อ้าว นี่ โอ้โห
เกือบไม่ได้บ่
สองบาทนึง เรียกแต่ละก็ได้ตัวน้อยๆนึง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำหน่อยเฮ้ยมันไตกัน
โอเค
บอกกันว่ากันเห็นอยู่ผุนตัวหนึ่งกันยางไปเบิ่ง
เด้เรื่องต่อเงา
มันคือบ่เห็นยางไปแล้วมันบ่เห็น
ทำนี่
ปะให้มันใหญ่ซะ
มา
ตัวเมย์
ป้าให้มันใหญ่แน่
เมย์ต้องหันแล้วแต่ก่อนเราตัวแหลนเนาะ
อืม แรงๆเอาเฉย เบียดไปข้างหลังมันน่ะเออ
นี่มัน เออ
ได้แล้ว ไอ้ไส้เอาแม่ไปได้ไอ้ไส้
เด้เหยียบไปอยู่อ้าง
เหยียบเดียวเหยียบเดียว
รถถือหางมัน
เกือบไม่ได้พี่น้อง โอ้ แต่งอย่างนี้เบิ่งปีนไอ้จะกองด้วยไอ้ไส้ ซ้ำกับคนของ
เอาไงฉะนั้นแล้ว
มันสั่นได้อยู่
เออฉะนั้นแล้ว ดึงนะเอออันนี้ ทำให้ใช่
ไอ้ไส้ไอ้ไส้มันสิออก
มามา
เข้าไปบ๊อบ ครบมือนะ
อืม
นี่พี่น้อง อ้าว โตพี่น้อง นี่ก็สิรักไอ้บ๊อบ
นี่ตกแล้วตกแล้ว
ได้ได้ได้
ไปซ้ำ
ไปเลย เดี๋ยวมันจะมาสั่นแท้ บ๊อบอย่ามาสั่นแบบว่ามันอ่อน
แม่ง แม่งเกือบบ่เห็น
ไอ้ไส้ ไอ้พี่น้อง
ไม่ใช่คน
อย่ามันไป
เกือบบ่เห็นแน่เมื่อกี้
มันจะตัวน้อยตัวใหญ่เอามันบ่ได้
เอามาเลี้ยงบอกว่าอยากเอามาเลี้ยง
ดีได้เลย
พร้อมระบอโตนะ
ว่าตัวที่ของบ่
ฮะ
นี่เดี๋ยวตัว
มอกันหยาดมันไปของด้วย
นี่อ๋อที่เป็นยังฮะตัวกับชิดหัว
มันกัดของไม่ได้แบบนั้นน่ะ
อ๋อ
หยาดมันไปมันตัวใหญ่ๆนะเออของแล้วตัวน่ะ
เอาเลยป่ะจ๊ะ
เฮ็ด
นี่เห็นบอกเห็นไปเหมือนกันแป๊บไปแล้วนี่ง่ายๆ
กินมาดู นี่พี่น้อง
เป็นไง
หยาดมันไปกับตัวใหญ่น่ะ
ง่ายตัวนี้มันโอ้โห
ว่านี่นะเห็นในหลังเฮือน
ตัวถ้าจอดตัวทางเขาเลยเนาะ
นี่หมกม่วงเนี่ยพาไก่ยัง
อันนี้ได้พอดีแล้วใส่ก้อยกระบอก เอ้ยเอาแล้ว
ใครอยากได้สมนะเฮือนปะเวอร์มันหักพานเปลือกมันเอาคำมันยานว่ามันคิ้วนะ
อันนี้ก็สมอยู่มันบ่ทันแก่
สมแล้ว มันเป็นหมกม่วงมันเลยจ้ะ นี่นี่บ๊อบนี่ไอ้ไส้ นี่นะกกกระถินนี่อ๋อคนของแม่ได้เห็นตัวหนึ่งคุณได้
อู้ซะแหละมีผลงานเฮ็ดตัวหนึ่ง
มีผลงานได้ไปทำจนทัวบาทได้บาทเฮ็ดทักเฮ็ดตัวหนึ่ง
นะ ไว้ได้รถจอดตามทางนะ
ขอยอยู่เขาอยู่นะ ยายกับป้อมไปกับไล่โตแล้วผลงานคอย อ้า นี่พี่น้อง
มา
ไป
ใช่ เด็กยังไง
โคตร
พี่น้อง ทีมงาน
อันนี้ก็อันนี้ก็ไปของเงินได้ของเฮือนขาของเฮือน
ผลงานทีมงานเราสามคนคน
โอ้ยเห็นมันน้อยๆนะนี่ทองออกนะอู้หลายเลยนี่มันแหย่ขี่กันอยู่มันสิตายแล้ว
โอ้มันแหย่จนมันตาย มันตายมันแดด
มีแต่ตัวใหญ่ๆแห้งนี่เนี่ย
ไปแล้วตัวหายบ่อยไปซัวเจ้าได้ป่ะเออเออมัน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 หมักปั่นเปลืองไง
เอาถอมาที่ทองมือที่ทอง
อันนี้ก็นอนท่าอยู่เฮือนนั่นแหละ
เอาทำก็เขา
กันยินมันว่าอยู่ว่าอยู่ของกระป๋อม
คือเอามีตัดเหรอบอลนะ
บ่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 
มันมันกันดึงในกันอยากดึงเนี่ยมันมันครบ
ไอ้ไส้
เบิ่ง
มืออยู่บ่
มันจะครบมือ <laughs> เอาไอ้ไส้
ยังมาอยากดึงแท้กระป้อม
<laughs>
เอ้า
ทอก
อันนี้บ่
เออนั่นน่ะแหละไปไอ้ใส่เอ้ย
เอามันแหย่ขี่กันอยู่เนาะธรรมดาเอาของลูกไปใส่
มันหอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินไปกันหายตัวไรคุบแล้ว
อีอ้อยว่าอยากกินตำคือมื้อนั้นเด้ว่ากูโดนหลาบเด้อคือมื้อนั้นอืมหางขาดได้บ่
จอยกระปุดย่างกระปุดย่างอยู่ด้านในเหือนกันซื้อมาตำเมื่อวานมันกินตัวเดียว
เอ้ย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  อืมได้ยังตามได้ตาม
มาแดกก็สิเมื่อเอา พี่น้องนี่คือผลงาน
หลายตัวหลายอย่างนี้เนาะแต่แซ่บบ่
สามคนนะจ๊ะคนหนึ่งไปเป็นภาระ ค่าเดียวสิเคาะแล้วก็ป้อมไปก็หายไปหายจากกันจอย ก็เห็นกับป้อมมันตัวใหญ่มันไปไปกับของมาได้
เบิ่งนี่ตัวมันมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ลูกอ่อน ป้าบนะ
เบิ่งเลย
ปากเกาะจ้ะ เอาหมกม่วงไอ้บอกม่วงสิเมื่อเอาหมกม่วงเลย
ก็ใช่ละวะที่ตัวใส่เกาะกระป๋อง อยากไปอยู่เขาบ่สวน อยากไปเบิ่งซื่อๆดอก
ไปจนหอนมันสอกมันย่างมันสอกไปได้จอย
อืม
เดี๋ยวกันบอกว่าว่า ว่าไปปุ๊บอ้าวกันบอกว่าไปจะกันเริ่มท้ามาชิเพิ่นมาไปจังโม่ก็ยังนอนตื่น
อืม
<laughs> นี่เสียงจีกเลย
กันไปให้แดงได้ประมาณ
เก่าเลยก็ซักผ้าห่มเพิ่นเลย
สิบโตแล้วกันไป แล้วโทษนั่งทานที่แหลมนั่งโทษหาแต่บ่อย
มันแหย่ขี่กันกันว่าพวกบ่ทันตายเป็นพวกตัวใหม่อันนี้นะ
บ่อยไปสู้เอา
ก็นอนท่าอยู่ห้องอยู่เฮือนนั่นแหละ
ไอ้บอยไปสู้เจ้าเอาบินน่ะว่าเออเออมันมา
ว่า ว่าเก้าโมงก็สิไปวะเก้าโมงสิบโมงนะในการบ่โมง
กันใส่
พี่น้องสรุปแล้วมื้อนี้มานเนาะทีมงานเราไปกันสามคนนี่
มันมีสองตัวนะ
นี่เนาะสามคน
ตัวหนึ่งไปให้ละ
สายละเด้อมื้อนี้เป็นสายละ เดี๋ยวเสร็จแล้วสิมาหาเอาหมกม่วงเอากระปุนมาให้ซุเพิ่นตำเนาะเอาม่วงมาก่อยใส่กระป๋องกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สแลสีฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปต่อไปเพิ่นสิก่อยอย่ามาเบิ่งเซฟเฮาเนาะผู้ใดสิเป็นเซฟนะซะจอยบ่ซะจอย
บ่เคยเฮ็ดเด้อตัวนี้นี่
บ่เคยเฮ็ดบ่ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย